ขั้นตอนการเบิกจ่ายเงินโครงการมีอะไรบ้าง น้องฟันดี้จะพาพี่ๆไปทำความเข้าใจกันค่ะสำหรับผู้ที่ได้รับทุนสนับสนุนการดำเนินโครงการ จากกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เมื่อได้ทำการลงนามสัญญาเพื่อรับทุนสนับสนุนไปแล้ว ก่อนดำเนินโครงการหนึ่งสิ่งที่ผู้รับทุนควรเรียนรู้ เพื่อให้โครงการดำเนินไปได้แบบไร้รอยต่อ นั่นก็คือขั้นตอนการเบิกจ่ายเงินโครงการนั่นเอง ซึ่งน้องฟันดี้มี 3 ขั้นตอนง่ายๆ ในการเบิกจ่ายเงินโครงการมาฝากกันค่ะ 1. ผู้รับทุนจะต้องส่งมอบงานตามงวดงานที่ระบุในสัญญา พร้อมเอกสารการใช้จ่ายเงินให้ครบถ้วน 2. กองทุนดำเนินการตรวจสอบผลงาน และเอกสารการใช้จ่ายเงิน หากครบถ้วนตามสัญญา และมีมติเห็นชอบจากคณะอนุกรรมการติดตามประเมินผลแล้ว ทางกองทุนจะโอนเงินค่างวดงานเข้าบัญชีที่ระบุไว้ตามแนบท้ายสัญญา 3. หลังจากที่ผู้รับทุนได้รับเงินในแต่ละงวดแล้ว ผู้รับทุนจะต้องนำส่งใบเสร็จรับเงินให้กับกองทุนภายในระยะเวลา 15 วัน ซึ่งผู้รับทุนควรศึกษาเงื่อนไข และเอกสารสำคัญในการเบิกจ่ายต่างๆ ให้ละเอียดและครบถ้วน เพียงเท่านี้ ผู้ได้รับทุนทุกท่านก็จะสามารถเบิกจ่ายเงินเพื่อใช้จ่ายในการดำเนินโครงการได้อย่างราบรื่น และเป็นไปตามแผนที่กำหนดได้แล้วค่ะ